วิธีการแยกแยะคนยิวต้องทำยังไงรู้ไหมครับ ก็ต้องเริ่มจากวัดความยาวของจมูก เทียบสีของนัยน์ตา แล้วก็ตรวจดูจุดซ่อนเร้น เพื่อยืนยันชาติกำเนิด คุณครูเรียกอาเธอร์ขึ้นไปบนเวที เพื่อใช้เป็นหุ่นสาธิตให้นักเรียนดู และสุดท้ายครูก็สรุปออกมาอย่างมั่นใจว่าเขาคือชาวอารยันสายเลือดบริสุทธิ์ที่สมบูรณ์แบบ แต่หารู้ไม่ว่าความจริงแล้ว เขาคือคนยิว ทุกๆวันในโรงเรียนทหารนาซี อาเธอร์ต้องใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางความหวาดกลัว เขาไม่สามารถเสี่ยงทำอะไรพลาดได้เลยแม้แต่นิดเดียว ความลับของเขาเสี่ยงที่จะถูกเปิดเผยได้ทุกเมื่อเวลาต้องใช้ห้องน้ำเขาต้องคอยเช็คกลอนประตูอย่างระมัดระวังที่สุด และทุกครั้งที่อาบน้ำก็ต้องแน่ใจว่าไม่มีใครคนอื่นอยู่ด้วย วันที่นักเรียนทุกคนจะต้องถอดชุดออกทั้งหมดเพื่อตรวจร่างกายอย่างละเอียด พออาเธอได้ยินแบบนั้น เขาก็ถึงกับสติแตก เขาตัดสินใจแกล้งทำเป็นปวดฟัน และก็โชคดีที่ขออนุญาตไม่เข้าร่วมการตรวจได้สำเร็จ แต่เขาก็ต้องแลกมาด้วยการยอมถูกถอนฟันออกไปจริงๆหนึ่งซี่ แต่สุดท้ายสิ่งที่เขาพยายามหนีก็ไล่ตามมาจนทันนายทหารระดับสูงเรียกตัวเขาเข้าไปในห้องทำงาน และซักไซ้ถามหาเหตุผลว่าทำไมเอกสารระบุตัวตนของเขาถึงหายไป อาเธอจึงโกหกไปว่าเขาลืมทิ้งไว้ที่แนวหน้าสนามรบ นายทหารคนนั้นบอกว่าจะโทรศัพท์ไปตรวจสอบความถูกต้องอีกที อาเธอเดินออกมาจากห้องมาด้วยความวิตกกังวลถึงขีดสุด และในวินาทีนั้นเองจู่ๆเสียงไซเรนก็ดังสนั่นหวั่นไหวบ่งบอกว่าทหารฝ่ายศัตรูกำลังบุกเข้ามาแล้ว